ถูกใจนี่ เป็นอาการหนึ่งของจิต ไม่ถูกใจ ก็เป็นอาการหนึ่งของจิต หากมีตัวกูเข้าไปเป็นเจ้าของโดยไม่มีสติรู้ว่ามันเป็นอาการของจิต สมุทัยก็จะเกิดขึ้นกับใจเรา คือ ถูกใจก็มีทุกข์ ไม่ถูกใจก็มีทุกข์ ทั้งสองตัวเป็นแหล่งแห่งเหตุทุกข์ ถ้าเข้าใจได้เช่นนี้ เราเอาสิ่งเหล่านี้มาทำวิปัสสนา วิปัสสนาคือการกระทำให้แจ้ง การกระทำให้แจ้งคือการพิจารณา เริ่มจากการสาวผลไปหาเหตุ ทั้งถูกใจและไม่ถูกใจ มันมีแหล่งกำเนิดมาจากใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบนี่แหละ และสิ่งนี้เป็นเหตุของมัน เป็นเหตุแห่งมรรคและสมุทัย หากไม่มีสติ ใจมันก็ไหลไปตามกระแส เรียกว่าสมุทัย คือถูกใจและไม่ถูกใจ หากมีสติพิจารณาตรึกตรองยับยั้งไม่ไหลไปในกระแสตามเหตุและปัจจัย อย่างนี้เรียกว่ามรรค เดินทางมรรค ผลมันก็ทุเลาเบาบางจางคลายไปตามกำลังแห่งปัญญา ท่านเรียกผลนี้ว่านิโรธะ นี่ หลักอริยสัจมันเป็นหลักเหตุหลักผลแบบนี้ ใครเข้าใจแบบนี้ ประจักษ์ใจแบบนี้ เรียกว่าเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม เห็นธรรมตรงตามความเป็นจริง และธรรมทั้งหลายอาศัยผัสสะ ผัสสะเป็นแหล่งเกิดเป็นแหล่งกำเนิดแห่งธรรมทั้งหลาย เพียงแต่คนทั้งหลายมันเข้าไม่ถึงความหมายแห่งการเกิดผัสสะ ผัสสะนี่มีมาก่อนอวิชชา พูดง่ายๆว่า เพราะผัสสะมี อวิชชาจึงมี อวิชชาอาศัยผัสสะมาปรุงเป็นดวงจิต เรียกว่าจิตสังขาร นี่ ธรรมเหล่านี้ หากเอาแต่อ่านมา จำมา คิดเอา จะมีเหตุผลปัญญาเท่าไหร่กัน หากเหตุปัจจัยไม่พร้อม มันก็ผิดทั้งนั้น อยากทราบเป็นความรู้ก็หาโอกาสมา ข้าจะแปลงกายเป็นขงเบ้งให้ หากตอบปัญหาธรรมที่พวกเราเรียนรู้จำกันมาไม่ได้ บวชไปก็อายหมามันไปเปล่าๆ ถามมาเหอะ อยากรู้อยากทราบในสิ่งใดในธรรมข้อไหนที่เราสงสัย แต่ความสงสัยนี้ขอให้เกิดจากใจที่ปฏิบัติเถอะ เขี่ยหน่อยเดียวนี่ เข้าใจเลย แต่พวกสงสัยด้วยความคิด ที่จำมา อ่านมานี่ แก้สงสัยได้ไม่หมดจด เพราะพวกนี้มันไม่รู้ลึกไปถึงเหตุที่มันสงสัยผล และไม่รู้ว่าผลที่ตนสงสัยนั้นมันเกิดจากเหตุและปัจจัยอะไร อ่านมา จำมา แค่สงสัยว่า และแค่อยากรู้ว่า แต่ไม่ได้นำไปปฏิบัติใจอะไร นี่ พวกมีกำลังไม่พอแต่อยากมีกำลังและได้อะไรที่เยอะๆ พอได้เยอะๆ มันก็รับกันไม่ได้อีก ผู้ให้ก็เลยเหนื่อยใจแทนน้องๆทั้งหลาย โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง